เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี FC น้องเมย์ทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าชุดนี้ยังอยู่เด้อลูกค้าจ๋าชุดนี้ยังอยู่เด้อวันนี้เอาไปเลยในราคาขาดทุนจ้าแม่จ๋าเอาไปเลยราคาขาดทุน ทำไมถึงบอกว่าราคาขาดทุนน้องเมย์แบบว่าปกติซื้อมาแบบวันสองวันก็ไปแล้วจ้ะแม่จ๋าแต่ว่าชุดนี้มันอยู่แบบ อาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้งแม่ชุดนี้อยู่1 อาทิตย์ได้แล้วมั้งแล้วน้องเมย์ซื้อมาขายไปต้องหมุนเงินไปเรื่อยๆจ้ะถ้าจะมารอขายราคาที่ต้องการหรือราคาที่ตามใจแม่ค้ามันก็คงนานค่ะทุกคน ชุดนี้นะคะลูกค้านะแดงๆนะคะแดงๆเลยนะคะชุดนี้แดงๆเลยจ้ะ จากราคาปกติตัวละ 16,500 บาทจากราคาปกติตัวละ 16,500 บาทวันนี้แม่ค้าไม่ขายเอาไปราคาขาดทุน ไม่ซื้อไม่ได้แล้วชุดนี้มี7ตัวไม่ได้แถมชุดนี้มี7ตัวไม่ได้แถมนะคะขาย7ตัวไม่ได้แถมนะคะ มีตัวเล็ก1ตัวนะคะราคาเฉลี่ยใส่กันไปเลยมีตัวเล็ก1ตัวนะคะราคาเฉลี่ยใส่กันไปเลยจ้าลูกค้าจ๋าพวกนี้ตัวใหญ่ๆราคา16,000 18,000ทั้งนั้นเลยนะพวกนี้ตัวใหญ่ๆราคา 16,500 18,500หมดเลยนะแต่แม่ค้าขายขาดทุนไปเลยลูกค้าถ้าขาดทุน100 200เขาว่ามันนิดเดียว รุ่นนี้ ต้องขาดทุนหนักๆเน้นๆนะคะ หนูมั่นใจน้องเมย์มั่นใจแน่นอนว่ามันไม่ได้ขาดทุนบ่อยๆหรอกแม่แต่นานๆครั้งไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราต้องการแบบว่า ต้องการเอาแบบเอาออกไปเอาทุนคืนแล้วก็มาหมุนใหม่เนาะหาวัวตัวใหม่มาช่วงนี้ทุนทรัพย์น้อยจ้ะ ไม่ได้ขี้เหลวขี้เหร่ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยอะไรนะจ๊ะไม่ได้ขี้เหลวขี้เหร่อะไรมากมายเลยนะจ๊ะชุดนี้7ตัวตัวเมีย3ตัวตัวผู้4ตัวชุดนี้7ตัวตัวผู้3ตัวเมีย4จ้ะ ผู้3เมีย4โอ้ไม่ใช่ผู้4เมีย3พูดไปพูดมาแล้วก็ พูดกลับคำตัวเองเนาะ เอาราคาเฉลี่ยต่อตัวไปเลย เอาราคาเฉลี่ยต่อตัวไปเลย ตัวละ 13,500 บาทแม่จ๋าตัวละ 13,500 บาท จากตัวละ 16,500 แม่ค้าขายขาดทุนตัวละ 3,000 จวด ตัวนี้ตัวเมียนะคะติดเล่หน่อยนึงเด้อ ตัว 13,500 บาทนะคะตัว 13,500 บาทนะคะจากราคาปกติตัวละ 16,500 จากราคาปกติตัวละ 16,500 จ้าแม่ งามงามแดงๆนะคะ เอาไปเลยจ้าลูกค้าจ๋าแม่ค้าให้ราคา ให้ไปราคาพิเศษเลยจ้าคุณแม่น้องเมย์ให้ราคาพิเศษเลยนะคะตัวแดงๆนะคะแดงๆเข้มๆตัวนี้เป็นตัวผู้เด้อ ราคาเฉลี่ยแล้วรวมตัวเล็กด้วยนะราคาเฉลี่ยแล้วรวมตัวเล็กด้วยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้แม่ค้าขาดทุนเยอะ ชุดนี้ค่าขนส่งกิโลละ8 บาทแต่ถ้าท่านใดอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นแม่ค้าส่งให้ฟรี ทำไมถึงว่าอยู่ขอนแก่นส่งฟรีอยู่จังหวัดอื่นส่งฟรีไม่ได้เหรอแม่ค้าจะไปขอนแก่นอยู่แล้วจ้าลูกค้าจ๋าแม่ค้าจะไปขอนแก่นนะคะ ก็เลยบอกว่าขอนแก่นส่งฟรี ราคานี้จังหวัดขอนแก่นส่งให้ฟรี บ่แม่นขอนแก่นก็ได้ ยโสธร อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นส่งฟรี จวด มันบ่มีเฟื่องบ่มีหญ้ากินแล้วพี่น้องจ้าผู้ใดสิเอาก็มาเอาเด้อ น้องแม่สิเอาทุนไปซื้องัวมาขายต่อจ้า ขายขาดทุนนะคะทุกคนนะขายขาดทุนใครบอกว่าโอ้ยบ่ขาดทุนดอกแม่รีบว้ายเจ้าไปถามมึงเด้อนี่ผู้น้อยจังเซียนอยู่ตลาดนี่ 17,000 พุ่นเด้ ราคาห้อง 18,000 19,000 พุ่นเด้ผู้น้อยงามๆจังเสีย ตัวแม่นี่แฮง 20,000 เทินพี่น้อง เนี่ยตัวดิ้งเสียแฮง 20,000 เทินพุ่นน่ะ เนี่ยหน้าตาล่อๆหน้าตาดีๆจังเสีย 13,000 พี่น้อง 13,000 เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง เนี่ย 13,000โตบักใหญ่8 เดือน9 เดือนพี่น้องจ้า8 เดือน9 เดือนห้ารับฟ้าพากันโทรมา 083-269-0169 083-269-0169 ขาดทุนก็สร้างมั่นพี่น้องจ้าขาดทุนแต่ได้ทุนเอาไปหมุนต่อก็ได้ยี่ดอกบ่เป็นหยังนะคะนานๆครั้งไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติของการลงทุนมันเป็นเรื่องปกติของการซื้อขายนะคะขายไม่ได้เราก็ต้องขายต่ำกว่าทุนเด้อ สำหรับผู้ใดที่จอบเบื้องว่าราคาถึกๆนี่มา 083-269-0169 083-269-0169 จ้าพี่น้องจ้า สวยๆนะคะก็จะมีตัวเล็กหน่อยก็จะตัวน้อยๆนี่แหละแต่ว่าราคาเท่ากันนะคะราคาแม่ค้าให้ไปราคาเท่ากัน พอได้ดึงราคามูลงในจักเล็กจักน้อยนะคะตัวเดียวมันก็ดึงลงไปได้ไม่ได้เยอะหรอกค่ะทุกคนทุกคนลองคิดดูนะตัวใหญ่ตัวละ 16,500 บาทตัวใหญ่ตัวละ 16,500 บาทเอา 16,500 บาทคูณ 6 ตัว นะ คูณ 6ได้เท่าไหร่ 99,000 บาทนะ ยังไม่ได้บวกตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยอัน จะได้ปะ 9,500 ยังไม่ได้บวกตัวน้อยดิ 99,000 ใช่ไหมล่ะถ้าราคาปกติ 99,000 บวกตัวเล็ก 9,500 9,500 ก็เป็น 118,000 118,500 ใช่ไหมล่ะแต่ แม่ค้าเฉลี่ยให้เรียบร้อยนะคะชุดนี้โปรโมชั่นพิเศษขาดทุนลุบ เอาไปราคาตัวละ 13,000 ตัวละ 13,500 บาทตัวละ 13,500 บาทลูกค้าจ๋า 13,500 บาทคูณ 7 94,500 พี่น้อง 94,500 ยังบ่พอขอนแก่นส่งฟรีไปทางขอนแก่น โทรมาโทรมา 083-269-0169 083-269-0169 เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี จอบผู้ใดจอบของถือมาถ่ะแม่ วันนี้น้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า